ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงปัญหาที่กำลังเกิดเป็นประเด็นตอนนี้มากๆเลยก็คือตีมิดทำยังไงดีใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้นะเท่าที่เห็นทุกคนบ่นกันละงมเลยว่าตีไม่โดน ตีไม่โดนตีมิดอะไรอย่างนี้นะครับเอ่อเราจะเพิ่มค่าแม่นได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line at ACK Topup ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไปทีละจุดทีละขั้นทีละตอนเลยนะ มันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะก็คือเวลตัวละครนะครับ ยิ่งเราอัพเวลตัวละครเนี่ย นอกจากจะได้แบบพวกเลือด พวกพลังโจมตีอะไรเพิ่มแล้วเนี่ย เรายังได้ค่าแม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ ทำให้ตัวที่เราแบบควรจะอัพก่อนเนี่ย มันต้องเป็นตัวทำ damage นะ ตัวที่ต้องการตีให้โดนนะครับ เราถึงจะอัพเลเวลมันไปนะ โอเค อันดับสองเนี่ยก็คือดาวนะครับทุกคน ยิ่งเราดาวเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งมีแม่นมากขึ้น ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวอันดับถัดไปเนี่ยก็คือศักยภาพนั่นเองนะทุกคน ศักยภาพเนี่ยเท่าที่ผมกลั่นกรองมาจนถึงตัวผมเองตอนนี้ด้วยนะ ผมว่าตัวละครเนี่ยอย่างน้อยควรจะติดแม่นไว้สักช่องหนึ่งนะครับ เอ่อ ยิ่งเป็นสายฟรีก็ควรที่จะมีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ถ้าเติมหนักมากๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ถ้าแม่นเหลือๆนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำให้สายฟรีนะ หรือว่าสายที่เติมบ้างอะไรบ้างเนี่ย ใส่แม่นไว้ติดไว้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะช่วยให้เราผ่านด่านได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กับทุกตัวละครเลยนะ ใส่ใส่แม่นเข้าไปเนี่ยมันช่วยได้นะ ผมก็คิดว่าผมจะไปใส่แม่นให้กับเอสสักช่องหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ ก็คือทุกตัวเลยครับ ผมก็จะไปใส่แม่นให้กับเขาเพิ่มขึ้นนะครับ อืม เพื่อที่จะทำให้ตีโดนมากยิ่งขึ้นนะ ในส่วนของการทำศักยภาพลูกเต๋านั่นเองนะครับ ทุกคน ก็โอเคครับ เดี๋ยวในส่วนถัดไปเนี่ยก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถหาค่าแม่นได้นะทุกคน อ่า ตัวแรกเลยเนี่ยก็หาได้จากตัวสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ เฮเลพิน เฮเลพินนะครับ ก็มีค่าแม่นยำอยู่ ก็สามารถที่จะมาแบบแบ่งค่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยแบ่งอัพน้องได้นะ ก็มีค่าแม่นยำที่เอามาช่วยได้ ผมอัพไปตอนนี้เวลสิบเจ็ดก็ช่วยมาได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ก็เป็นอะไรที่มาช่วยเหลือเราได้อยู่นะครับ ต่อมาเนี่ยคือโปจงนะ โปจงเนี่ยก็เป็นตัวแม่นยำเหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาอัพได้นะ ก็คือแบ่งมาอัพเหมือนกันนะ ก็ต่อมานะครับ ก็คือไพ่นะ ไพ่เนี่ยก็เป็นในระดับ legend แล้วนะ ก็ legend เนี่ยมันจะหายากนิดนึงนะทุกคน อ่ะ แต่ใครมีก็ถือว่าดีครับนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาไปอัพตัวอื่นไปก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นในสมุดภาพนะ ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น แม่นยำเนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันก็จะมีออก้าซีซ่านะแต่ทุกคนเนี่ยก็ลองไปหาเพิ่มกันได้นะครับว่าตัวไหนเพิ่มแม่นยำให้เราทำการอัพทุกๆสิบเวลอย่างเงี้ยนะมันก็จะช่วยให้เราได้ค่าแม่นยำเพิ่มมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเวลใครยังไม่ได้มากมายอะไรเนี่ยก็อย่าไปอัพถึงยี่สิบนะอย่างน้อยเนี่ยก็ ติดไว้แค่สักสิบพอแล้วนะอืมติดไว้แค่สักสิบพอเนี่ยเราก็ไปไล่หาดูนะครับอย่างเบนเนี่ยก็มีนะอย่างลูลี่ก็มีนะครับ อ่ามีใครอีก มีอาริมนะมีอาริม อ่ามีใครอันนี้ไม่มี อ่ามีเอเรียลนะเอเรียลมี มีใครอีก อาตาลันต้าใช่ไหมมีนะก็ประมาณนี้นะให้ทุกคนเนี่ยลองไปไล่หานะแล้วก็อัพตัวแบบพวกที่บวกแม่นเนี่ยอย่างน้อยเวลสิบเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ติดมาช่วยเราได้นะครับ อืมดีมากๆนะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตีไม่ค่อยโดนเนี่ยก็ไปไล่อัพแม่นกันได้นะต่อมาก็ไปไล่อัพที่เป็นพลังโจมตีแล้วก็ความเสียหาย critical อะไรอย่างเงี้ยตามลำดับได้เลยนะครับ อ่าในส่วนหาค่าแม่นถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนคุณสมบัติพิเศษนะครับ อ่าไอส่วนตรงเนี้ยยังไงทุกคนเนี่ยอัพกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะผมคิดว่าในสายโจมตีเนี่ยเขาก็จะมีค่าแม่นให้มาเรื่อยๆนะ อ่าก็ถ้าสายเติมนะครับก็แนะนำว่าใน dungeon ตาหน่วยอัศวินเนี่ยทุกๆสิบชั้นน่ะมันจะมีแพ็คมาขายนะครับเป็นแพ็ค หน้าตาแบบ แบบไหน แบบไหนเจอยังอ่าแบบนี้นะก็สามารถซื้อไปได้เลยนะเพื่อที่จะเร่งในส่วนของสมบัติ อ่าคุณสมบัติพิเศษตรงนี้นะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มแม่นได้อย่างมากขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของสมบัติเนี่ย ก็มีแพ็คเหมือนกันนะสำหรับ dungeon ทุกๆสิบด่านอ่ะเอออันนี้ก็มีค่าแม่นเหมือนกันนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเติมเนี่ยค่าแม่นในตรงนี้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นกว่า คนอื่นปกติทั่วไปนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูในส่วนค่าแม่นลำดับที่มีความสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือตัวละครนั่นเองนะครับ ตัวละครจะมีเป็นโนโฮนะครับ โนโฮเนี่ยก็คือเพิ่มค่าความเสียหาย critical สุดท้ายของประเภทตีไกลเนาะแต่ว่าการโจมตี critical เนี่ยเขาจะลดหลบหลีกเป้าหมายนะครับลดหลบหลีกสุดท้ายเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วตีมิดเนี่ยก็สามารถใส่โนโฮไปได้เลยนะเอ้ยสำหรับทีมตีไกลนะต้องโน้ตไว้เลยว่าสำหรับทีมตีไกลนะครับโนโฮ โอเค ต่อมาใครเล่นทีมตีใกล้ก็มีเหมือนกันนะก็มีเหมือนกันทีมตีใกล้เนี่ยก็จะเป็นโคอี้นะครับโคอี้ก็จะเหมือนกันเลยเพิ่มความ เสียหาย critical สุดท้ายนะครับแล้วก็การโจมตี critical เนี่ยก็จะเป็นหลบหลีกสุดท้าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมลดหลบหลีกนะครับ ก็เหมือนกับโนโฮเลยนะก็ใครเนี่ยที่ยังตีไม่ค่อยโดนและยังไม่ได้ใช้โคอี้เนี่ยก็ให้ใส่โคอี้เข้าไปนะมันช่วยได้อย่างเยอะมากๆนะครับ ก็ต่อมานะครับก็คือพี่สไปซ์ของเรานั่นเองนะ เมื่อโจมตีติด critical นะครับ ก็จะเพิ่มแม่นยำสุดท้ายให้กับคนในทีมนะ เอ่อก็เป็นที่ที่ถ้าเกิดว่าเราหาแม่นที่ไหนไม่ได้แล้วเราก็ต้องใส่สไปซ์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเพิ่มความแม่นนะครับ ให้เราตีบอสตีอะไรได้โดนนะ โอเค แล้วสุดท้ายสุดเลยที่ผมนึกออกก็ตอนนี้ก็คืออาหารแหละ แต่ยังไงคือทุกคนเนี่ยก็คงจะกดอาหารกันปกติอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็หมดละทุกคนไม่มีหาแม่นได้จากไหนละ และทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเป็นการหาค่าแม่นยำนะทำยังไงนะ เมื่อเราตีมิดทำยังไงเราถึงจะตีบอสให้โดน ก็คือเราสามารถทำทั้งหมดเนี้ยถ้าเรายังตีไม่โดนอีกนะครับ เราก็คงจะต้องใช้เวลานะทุกคน อ่าเราสามารถทำได้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ฝากกด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดมีคำถามหรือสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถพิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line at ACK Topup ได้เลยนะครับ